ำหรับคนที่เกิดวันที่ 14 กันยายนนะคะ Pantone ประจำวันเกิดของเขาก็คือสี Horizon Blue สีแบบนี้เองนั่นเองนะคะ ซึ่งคนที่เกิดวันที่ 14 กันยายนเนี้ยค่ะ เขาเป็นคนที่ มี character ที่ เสียสละนะคะ เป็นคนที่ไวต่อ สิ่งรอบข้าง แต่ชีวิตก็จะเต็มไปด้วยความสนุกเสียงหัวเราะนะคะ เขาเป็นคนที่มีความสามารถในการสร้างความสุขให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ บุคลิกที่โดดเด่นของคนที่เกิดวันที่ 14 กันยายนนี้ค่ะ เขาเป็นคนที่ พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อความถูกต้องนั่นเอง ค่ะ ส่วนมาดูกันนะคะว่า วันเกิดที่พลังงานสอดคล้องและเข้ากันได้ดี หรือวันเกิดที่เข้ากันได้ดีก็คือคนที่เกิดวันที่ 18 สิงหาคม คนที่เกิดวันที่ 27 กันยายน และคนที่เกิดวันที่ 12 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ตรงหรือไม่คอมเมนต์มาได้เลย เพราะนี่คือโหราศาสตร์แห่งสีประจำวันเกิดค่ะ